มีใครใคร mention อะไรถึงคุณตั้มเลย รู้แต่ว่ามีบุคคลคนหนึ่งที่เขียนแบบเหมือน ไอ จี ขึ้นมาที่ชื่อว่าใช้ชื่อว่าคนดี แต่โอเคยอมรับว่าเหมือนพอเราเห็นนะเราโกรธแทนพี่อ่ะเราก็ยอมรับว่าเราไปช่วย repost ว่าเอ้ยไป follow หน่อยวะอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนแบบพอเราไปทำแบบนี้คนก็นึกว่าเป็นเราแล้วบอกเฮ้ยสาบานเลยคือมันไม่ใช่เราทำอะไรเงี้ยคนก็ลุมด่าเราด่าเราไม่ว่าจะเป็นทางนู้นก็เขียนสร้าง ไอ จี ปลอมหรือ whatever อะไรก็ตามคือขึ้นเหมือนมามามาว่าทางเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันหนักมากเยอะมากจริงอะไรเงี้ยจนกระทั่งคือเราทนไม่ไหวเราก็เลยแบบพี่ตั้มเนี่ยเรารู้จักส่วนตัวเราก็เลยโทรหาพี่ตั้มเองบอกว่าเฮ้ยพี่แนนนะ เออเนี่ยอยากจะเคลียร์หน่อยว่ะอะไรเงี้ยไอ้เรื่องเรื่องพวกเนี้ยเราอ่ะไม่ได้ทำนะเฮ้ยอย่าเข้าใจเราผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะจะให้เราขอโทษเราก็ไม่รู้จะขอโทษอะไรอะไรเงี้ยเออซึ่งพี่ตั้มก็ก็โอเคก็เข้าใจตามนั้นแต่มันก็เหมือนมันก็ไม่จบอ่ะมันก็ยังแบบ
สั้นๆ
คือจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะคะถ้าเขาไม่พยายามจะแท็กชื่อเราเข้าไป จนเนี่ยบางทีในทนไม่ไหวเนี่ยก็เลยใช้ชื่อตัวเองเพราะเราไม่ได้เฟกอยู่แล้วแล้วก็เอาชื่อตัวเราเองเนี่ยแหละตอบตอบเข้าไปว่าคุณเราไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่ได้ว่าอะไรคุณ เออ คุณจะเข้าใจยังไงเราไม่รู้เราบังคับให้คุณเชื่อเราไม่ได้แต่เราไม่ได้ทำเราก็คือเราไม่ทำเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
แล้วอย่างที่มาบอกว่าน้ำหวานเองคุณคุณน้องคนนั้นเขาเอ่อ ไม่รู้จักจิน
พูดเลย
หรือไม่ติดต่อจินหรือไม่อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
อ่านตามข่าวเลยดีกว่าค่ะ
อ่านตามข่าวนะคะ จากหนังสือพิมพ์ที่หนิงได้อ่านข่าวเนี่ยของสยามบันเทิงนะคะในวันที่ เก้าถึงสิบห้า มีนาคมนะคะจากคำสัมภาษณ์เนี่ยนะคะ นักข่าวถามว่าเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตครอบครัวของหนิงจินหรือเปล่าหนิงอ่านตามข่าวนะคะ เธอย้ำชัดอีกครั้งว่าเราไม่ได้ยุ่งกับเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ เราอยู่ของเราเฉยๆ ถึงเราจะไม่รู้เรื่องครอบครัวเขาย้ำนะคะว่าเราไม่รู้เรื่องครอบครัวเขาแต่เราก็ไม่ได้คุยกับเขาอย่างที่เป็นข่าว เอาเป็นว่าคุณน้ำหวานรู้จักคุณจินนะคะ เพราะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาหนิงรับรู้เรื่องนี้ ตั้งแต่ วันที่สิบเก้า ที่เขารู้จักกัน ตามข่าวเขาบอกว่าเขารู้จักกันวันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้าคือในความเป็นจริงแล้วเขารู้จักกันตอนกลางคืนคือคืนวันที่สิบแปดพลาดไปสิบเก้าตอนตีสามซึ่งมันเป็นงานพิธีเลิกมั่นของน้องสาวซึ่งตัวหนิงเองไม่ได้เดินทางไปหนิงไปในคืนงานเลี้ยงวันที่สิบเก้าหนิงเห็นแล้วว่าคุณจินอยู่กับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งโดยเซนส์ผู้หญิงอะนะคะ รู้สึกได้เลยว่ามันมันประหลาดแต่ก็ไม่คิดที่จะพูดอะไรจนกระทั่งคืนวันที่ยี่สิบสองมันมีโทรศัพท์เข้ามาเข้ามาชนิดที่เรียกว่าต้องรับโทรศัพท์หนิงก็เลยรับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ได้ทราบว่า น้องคนนั้นชื่ออะไรเป็นใครแต่บังเอิญว่าจริงๆแล้วหนิงก็ เคยได้ยินชื่อ น้องคนนั้นหรือเคยได้รู้จักเขาหนิงรู้จักเขาแต่เขาอาจจะไม่รู้จักหนิงนะคะอยู่ก่อนแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มีการโทรแล้วก็เคลียร์พูดคุยกับคุณจินและก็เลือกที่จะ อยู่เฉยๆนิ่งๆหลายๆคนอาจจะด่าบอกว่าวันนี้หนิงออกมาปกป้องจินออกมาพูดทำไมไม่ด่าฝ่ายชายบ้างทำไมด่าฝ่ายหญิงแล้วแต่ฝ่ายหญิงจะออกมาพูดเพื่ออะไร เอ่อหนิงกับคุณจินก็มีการคุยกันมีการมีการมีการคุยกันนะคะก็มีการตกลงกันมีการคุยกันไม่ใช่ว่าไม่ตำหนิฝ่ายตัวเองตำหนิเหมือนกันค่ะแต่ก็อยากจะบอกว่าความจริงคือความจริงทำอะไรก็คือให้ยอมรับความจริงซะ เพราะหนิงเลือกจะนิ่งตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคมจนถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบสองเดือนแต่เรื่องไม่จบ แล้วอย่ามาพาดพิงถึงครอบครัวหนิงถ้าพาดพิงถึงครอบครัวหนิง
แล้วประเด็นคือเหมือนจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเพราะว่าเราก็เงียบเนาะแต่ว่าฝ่ายนู้นก็โพสอะไรก็ไม่รู้ทุกวันเนี่ยว่าพี่ๆนักข่าวคงเห็นนะคะโพสอะไรแบบเยอะแยะมากมายจนกระทั่งแบบคือ มันต้องพูดแล้วอะวันนี้ต้องพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ก็หนิงมีอันนี้ให้ดูนะคะเดี๋ยวนี้
ตลอดเวลาที่เขาบอกว่าเขาเลิกคุยกับจินเขาไม่รู้จักจินเลยเขาไม่อะไรจินเลย
แน่หนิงเอง นะคะ ช่วงที่เขาบอกเขาอยู่อเมริกาในข่าวเขียนว่า คุณจินเองเนี่ยโทรหาเขาวันละสิบสิบรอบซึ่งในความเป็นจริงแล้ว incoming call คือเบอร์ที่เขาโทรเข้ามาแล้วคุณจินไม่ได้รับ เบอร์ที่เขาโทรเข้ามาแล้วคุณจินไม่ได้รับก็มีคุณจินโทรหาเขาก็มีจริงเขาโทรหาคุณจินก็มีจริง นะคะ และก็ยังมี message นะนะคะ ที่ เขาใช้คำพูดว่า จินยังไม่เคยเห็นอันนี้นะคะ ต้องบอกว่าจินยังไม่เคยเห็นต้องบอกว่าจินยังไม่เคยเห็นนะคะ
เอาต้องสารภาพก่อนต้องสารภาพก่อน ไม่หรอกเพราะว่าเราคือเราไปเห็นในสารภาพก่อนว่าเราเห็นใน iPad
คือจริงๆแล้วหนิงอะไปเห็นใน iPad เพราะว่าโทรศัพท์มือถือจินเนี่ยลิงก์กับ iCloud นะคะหนิงก็เลยดูโทรศัพท์จินแล้วเก็บหลักฐานนี้ไว้ทุกวันเป็นเวลาประมาณสองเดือน
จำไว้นะ ไอแพด เก็บใส่ตัวไว้
คือจริงๆไม่ได้จะออกมาพูดนี่สาบานแต่ว่าคือถ้าเขาจบเนี่ยทุกอย่างมันมันจะไม่ออกมา ก็ยอมรับว่า
นะคะ เอ่อเดี๋ยวให้แนน
มีการ